สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำเสื้อแขนย้วยตัวนี้นะคะ เสื้อแขนย้วยตัวนี้เราจะทำอ่า เราจะแบ่งช่วงวิธีทำนะคะ ก็คือสามช่วงนะคะ ช่วงที่หัวไหล่ก็คือเราจะทำแขนย้วย อันนี้ตรงกลางที่เราที่เราต่อนะคะ ต่อด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ เราจะ ทำแขนย้วยอยู่ที่แปดช่องตัวนี้รอบอก สามสิบสี่ถึงสามสิบหก นะคะ เราจะทำหนึ่งข้างละแปดช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ฝั่งละแปดนะคะ ฝั่งละแปดนี้เราจะลงทำห่วงอยู่ที่ห่วง ช่องละสองห่วงนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ก็คือช่วงแรกช่วงนี้นะคะ ก็คือหนึ่งช่องต่อสองห่วง ช่วงที่สองก็คือช่วงจาก ตัวนี้นะคะ จาก ช่องที่แปดไปถึงส่วนโค้งตัวนี้นะคะ จะลงช่องละหนึ่งห่วงนะคะ แล้วก็ตรงใต้แขนอีกช่วงหนึ่งนะคะ จะแบ่งเป็นสามช่วง เรามาทำช่วงแรกเลยค่ะ ช่วงแรกนะคะ แล้วก็จะเริ่มตรงที่ อันนี้ด้านบนสุดนะคะ ด้านบนสุดหัวไหล่นะคะ เราจะเริ่มฝั่งนี้นะคะ ฝั่งก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห่วงที่แปดนะคะ เราก็จะถักโซ่สาม เอ้ย โซ่ห้านะคะ โทษที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงตรงกลางช่องนะคะ นี่หนึ่งห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้คือหนึ่งช่องเราจะได้สองห่วงแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะทำแบบนี้ไปจนถึงตรงนี้นะคะ ก็คือแถวที่หนึ่งเราจะได้ห่วงทั้งหมด สามสิบสอง ห่วงค่ะ ค่ะ พอเราได้ สามสิบสอง ห่วงแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้คือแถวแรก แถวแรกเราจะทำแค่นี้นะคะ ทำเฉพาะตรงหัวไหล่นะคะ ตรงที่เราจะทำให้เป็นเสื้อแขนย้วยนะคะ ตรงนี้จะแน่นๆนิดนึงนะคะ ตรงที่หัวไหล่ พอเราจะจบแถวที่หนึ่งนะคะ พอถึงห่วงที่ สามสิบสอง ให้ท่านถัก X ตรงช่องที่เก้านะคะ สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ นี่คือจบแถวที่หนึ่งนะคะ พอจะขึ้นแถวที่สองให้ท่านกลับด้านของชิ้นงาน อย่างนี้นะคะ จะขึ้นแถวที่สองค่ะ กลับด้านชิ้นงานถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาลง X ที่ห่วง ที่ ที่ห่วงที่สามสิบสองของแถวที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าใครจะทำตุ่มก็ทำถักโซ่สามครั้ง แล้วก็ลงทำเป็นตุ่ม แต่ถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่ทำก็ไปต่อได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ ค่ะ แถวที่สองเราจะทำแบบนี้ค่ะ ค่ะ พอเราจะจบแถวที่สองนะคะ พอเราจะจบแถวที่สอง อันนี้ห่วงที่หนึ่งนะคะ ห่วงที่หนึ่งของแถวแรกนะคะ เราจะถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลง X ตรงกลางที่ห่วงที่หนึ่งของแถวที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ พอเราจะจบแถวที่สอง ถึงห่วงที่หนึ่งแล้วแบบนี้แล้วนะคะ ให้ถักโซ่แค่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลงที่ตรงกลางของช่องที่เก้า ช่องที่เก้าก็คือเรานับจากตรงกลางไหล่นะคะ ตรงที่หัวไหล่นะคะ ลง X ตรงกลาง แล้วถัก X สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ นี่คือจบแถวที่สองนะคะ พอเราจะเริ่มแถวที่สาม ให้ท่านกลับชิ้นงาน หนึ่ง กับชิ้นงานมา แล้วให้ท่านถักเริ่มแถวที่สาม ถักโซ่ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลง X ที่เราห่วงแรกก็คือเราถักโซ่สามแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลง X อันนี้ก็คือการเริ่มต้นของแถวที่สามนะคะ จะทำแบบนี้ ทำการถักเสื้อแขนย้วยแบบนี้ให้ถักจากหัวไหล่นะคะ วนกลับไปมาแบบนี้นะคะ จนถึงช่วงที่สอง ก็คือตรงโค้งตรงนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ ในคลิปต่อไปว่าเราจะถักช่วงที่สามแบบไหนนะคะ
มันมาเอาเป็น